สวัสดีค่ะพบกับช่องหมูอ้วนชวนหิว Channel ค่ะมาพบกับหมูอ้วนกันอีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพามากินตำตีนไก่จ้าตำตีนไก่แล้วก็มีหม่ำจ้ะ หม่ำแซ่บๆเลยมีไข่ต้มน้ำ มี อันนี้ไว้ถ้าแก้เผ็ดจ้ะบักชมพู่ แล้วก็มีตีนไก่ใส่หมูยอพร้อมนะคะค่ะมาแซ่บนัวๆกับหมูอ้วนกันเลยจ้าวันนี้กินกับข้าวเหนียวน้ำนะคะ โอ้เผ็ดอยู่ตัวนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ กินกับหม่ำ มื้อนี้บ่ได้ทอดเด้อจ้ะ ของกินหลายแล้วกินดิบๆไปก่อนเนาะรีวิว หม่ำดิบค่ะโอ้ยบ่ได้เอาพริกมากับ เนาะ แซ่บ กำลังพอดีเลย ตีนไก่จ้ะ หม่ำดิบนะคะผู้ใดบ่กินดิบเลื่อนผ่านนะคะ แซ่บๆพี่น้อง ยำฝั่งนี้บ่ได้ปวดแข้ว แคบหมูจ้ะ เพิ่นบอกว่า กินให้เว้านำแน่ว่าซั่น ข้อยก็บ่รู้ว่าสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้องแต่มองกล้องข้อยก็ยังมองบ่เป็นอยู่ เว้าผู้เดียวมันก็สิเขินๆเนี่ย มีผู้นั่งกินเป็นหมู่แหน่ก็ไค สิได้เว้ากับหมู่กับพวกเนาะ แนวแข็งๆนี่ข้อยมักกินเด้ แคบหมู แซ่บๆ เขาจะกินข้าวแลงกับหยังหิวแท้ๆกะ กินได้บ่หลาย อู้แอบเผ็ดอยู่เด้นี่ มากินต่อกันเลยจ้า ต่อ3รอบแล้วเนี่ย เพิ่นว่า กินข้าวให้แซ่บให้กินอยู่บ้านว่าซั่น ข้อยก็ว่ามันแซ่บอยู่แต่มันแซ่บบ่สุดแหมข้อยกินผู้เดียวแหม คันมีแม่อยู่นำคือแต่เก่านี่ก็สิกินแซ่บหลายกว่านี้อยู่ อยากกินพร้อมหน้าพร้อมตาล่ะพี่น้องเอ้ย วาสนา บุญหน่อย กินข้าวผู้เดียว บุญเฮาบ่สมเพิ่น บ่สมได้ตอบแทนเพิ่นเนาะ บุญคุณก็ได้ ก็เลยต้องอยู่ผู้เดียว แต่กี้ตอนไปเรียนก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่ผู้เดียว บัดตกมาเจ้าของมาได้อยู่ผู้เดียวปะเนี่ย ตามมีตามเกิดแหละพี่น้อง บุญลูกบ่หลาย บ่ได้ตอบแทนพ่อแม่คือผู้อื่นเขา คันเราอยู่ก็สิได้มาเข้าคลิปนำกันนี่แหล้ว ก็สิตาฮักดียังวะ ใคร เราเป็นคนมักอายกล้อง ยามแต่สมัยแต่กี้นี่ แต่สมัยเรียนนี่ โทรคอหากันเนี่ยเนาะ เฮาถ่ายรูปลงเฟซ เลาก็สิว่าให้เฮาเด้ เลายิ้มออกมาแต่กี้แข้วเลาว่องนะ เลาก็สิจะอาย เลาก็สิว่า อีหล่าถ่ายรูปแม่ไปลงเฮ็ดหยัง เลาก็สิว่าจั่งซี้ เว้าแล้วก็คิดฮอดเลา มอๆ แมะๆ โอ๊ย เนาะ กลับมาบ้านเที่ยหนึ่งนี่ จักอิหยัง นอนอยู่นำแม่เด้พี่น้อง กลับมาฮอดบ้านก็นอนนำแม่ เว้ากัน นอนเว้ากันตั้งแต่เว็นจนฮอดเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ก็บ่พากันหลับกันนอน บ่รู้ว่าหาอิหยังมาเว้ากัน ฮู้แต่ว่าบ่อึดคำเว้า โทรหากันนี่ ข้อยไปเรียนเนาะ โทรหากันนี่ เว้าเนี่ยเป็นชั่วโมง บ่แม่นลาวโทรฟรีเด้ โทรเสียเงิน เติมเงินมาเท่าใดลาวก็โทรจนเบิด เมากัน เห็นได้เว้าพื้นคนนี่แฮ่งบ่อยู่เป็นได้แม่กับลูก <laughs> ม่วน บ่อึดแต่คำเว้า ซุมื้อนี้เลาก็สิไปอยู่ในหม่องที่เลาสำบายเนาะ เฮานี่ใช้เวรใช้กรรมต่อไป ผู้เพิ่นจากไปเพิ่นก็สบายแล้ว บ่คือทอด อันนี้ คันกินดิบแล้วมันหยาบ มัม ยำบ่เป็นตาแซ่บได้เด้อพี่น้อง เอาเข้าปากยามใดเข้าแต่ฝั่งนี้ ปวดแข้ว อยู่บ้านก็อยู่กับหมาเหงาๆ มากินข้าวเป็นหมู่กัน ข้อยบ่มีหยังเฮ็ด นี่ล่ะ ถ้าสิกินอยู่ผู้เดียวก็เหงาแหม หมาคือบ่มาวนบุมื้อนี้ คานอน ยำแฮงก็บ่ได้ปวดแข้ว สะออนเจ้าของซื้อตีนไก่พุ้นเด้ มาเฮ็ด เห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำ คันกินซุมมือคือกินแบบ ได้กินซุมหมู่ซุมพี่น้อง คือสิแซ่บ สิบ่เป็นตาเผ็ด เผ็ดดีขนาด เขาก็ฮ้อนๆมัน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ขอคำนี้ กินให้ กินข้าวแม่ ตำส้ม อยู่ผู้เดียวอัดคลิปมาเด้อ <laughs> บอตำเอาแม่ คุณแม่ข้างบ้าน <laughs> นายหิวข้าวเด้อลูก กินตีนไก่ไหมคะ หนูกินตีนไก่ไหม เอาหนูมาเอาตีนไก่เร็วๆ มาเนี่ย เอาพี่แล้ว เอาพี่ เห็นบ่ลูก มีพลังงานบางอย่าง ลูกสาวข่อยบ่ออกกล้องได้นี่ เอา ไว้รีวิว พี่นางขอมาเนี่ย กินหม่ำรีวิวให้แน่ว่าซั่นว่ะ จัดให้แล้วเด้อ ไปเบิ่งข่อยแน่เด้อ พี่นาง กับอ้ายอยู่ฝั่งลาว บอกให้กินหม่ำว่าซั่น ได้ตีนไก่ไปแล้วลูกสาวข่อย กินได้บ่หลายเด้ หิวอะ หิวคักๆ ก็กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตำหลายๆ ก็ซะว่ากินเบิด จ่งไว้กินต่อ มื้อนี้หยำบ่เป็นตาแซ่บแน่เด้อพี่น้อง ข่อยปวดแข้ว โอ้กินกับข้าวอิ่มไวขนาด ขนมเส้นเหลือบักหลายเลย ไม่ได้กินข้าวมั้ง กินข้าวน้ำ มาอีกเหรอ ปิ้งหลิงปิ้งหลิงเบิร์ดละติลูก หนูกินไหมหนูกินตีนไก่หมดไหมเมื่อกี้เนี่ยหรือเอาไปฝังไว้ หืม เพราะแม่นลักไปไว้ติ หัวดี หัวดีหัวดี เอาไปเสี่ยงไว้แล้วก็มาขอใหม่ มานี่ มานี่แล้ว มานี่มาเอาเข้ามาเลย นี่ลูกสาวข่อย พี่น้อง มื้อนี้ก็คือ จบการกินซ้ำนี่ละค่อยกินข้าวหลาย ข่อยอิ่ม ขออนุญาตไปกินต่อเนาะ สำหรับมื้อนี้ จบการกินเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ จบคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้กับช่องหมูอ้วนชวนหิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูอ้วนนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ฝากไปติดตามเด้อช่องข่อย ผู้ติดตามหน่อยนิด <laughs> บนเอาศาสตร์ใดบุสิฮอดพันซับ ฝากไปติดตามช่องน้อยๆในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ